สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์เรื่องจุดเช็คอินเพจอนุมัติช้ามาก เดี๋ยวผมจะอธิบายเหตุผลว่าทำไมนะ ผมต้องคอยตอบคำถามลูกค้ามันไม่อนุมัติทั้งที่ผมเคยแจ้งไว้ว่าประมาณเกือบเกือบสิบวันนะวันนี้ก็ปาไปแล้วประมาณ สิบสอง สิบสาม วันในบางเพจก็ยังไม่อนุมัติ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับคุณผู้ชม เมื่อ แปด เดือนที่แล้วนะครับ ผมก็ได้รีวิวจุดเช็คอินบนช่อง YouTube ว่าจุดเช็คอินเพจอนุมัติในกี่วันนะครับ ก็เป็นการรีวิวเมื่อ แปด เดือนที่แล้วนะครับ ผมจับสัญญาณได้ว่า Facebook เขาจะทำการปรับปรุงระบบ สองเดือนครั้งหรือเดือนละครั้งในบางช่วงนะ ส่งผลให้การอนุมัติจุดเช็คอินเพจล่าช้า ในคลิปนี้ผมจะมอบสาระความรู้ว่าข้อควรระวังแล้วกัน ห้ามทำสิ่งใดจุดเช็คอินเพจหาย หรือไม่ได้รับอนุมัติจุดเช็คอินเลย ไม่ควรแชร์โพสต์ต่างๆ หรือหรือลิงก์ TikTok คลิป Reel ชอบกดปุ่มแชร์ แล้วเลือกแชร์มาที่เพจ มันจะโผล่ที่หน้าฟีดข่าวของเพจ สิ่งที่ควรทำนั่นคือการสร้างโพสต์ด้วยตนเอง ใส่แคปชั่น ใส่เนี่ยฮะรูปภาพวิดีโอ แล้วแต่ชอบครับ แบบนี้ครับ ตัวอย่างนะ แนะนำไม่เกิน สิบ รูปนะ ถ้าเผื่อคุณต้องการโปรโมทโพสต์ไง มันจะเผยแพร่ไปทาง Instagram มันจะกระจายตัวได้ดีกว่า แบบนี้ดีครับ สร้างโพสต์ด้วยตนเอง ไม่ควรเข้าไปแก้ไขการตั้งค่าตรงนี้นะฮะ แก้ไขรายละเอียดตรงนี้สำหรับลูกค้าผมนะ เพราะผมได้ติดตั้งเพื่อทำให้เพจมีจุดเช็คอิน ตอนนี้คือรออนุมัติอยู่ ไม่ควรแก้บ่อยจนเกินไป ถ้าคลิกแก้ไขเพจตรงนี้ และและก็และคลิกเข้าไปแก้ไขแบบนี้ ถ้าเข้าไปแก้ไขเหล่านี้บ่อยนะครับ พิกัดไม่พอใจ วันที่สองก็เข้าไปแก้ซ้ำสอง สาม สี่ ห้ารอบแบบนี้ มีสิทธิ์ที่ระบบมันจะ error หรือมันพังนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบ หรือ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ที่มันทำงานตลอดเวลาในการตรวจสอบจะ setting ว่าให้บอทเข้ามาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ และระยะเวลากี่วันอนุมัติ ถ้าข้อมูลไม่คงที่อ่าวันวันที่หนึ่งก็ระบุไปแล้ววันที่สองเปลี่ยนวันที่สาม สี่ ห้าเปลี่ยน อย่าว่าแต่บอทงงเลยครับ มนุษย์อย่างเราก็งงนะครับ โดยเฉพาะคนที่ได้รับอนุมัติจุดเช็คอินไปแล้ว ลูกค้าเก่าๆของผมแวะมาฟังคลิปนี้ก็ไม่ควรแก้ไขนะครับ ถ้าไม่มั่นใจคือไม่ต้องแก้ไขใดๆเลยนะครับ แก้ไขตรงนี้ คลิกเข้าไปทำให้ครบให้ถูกต้องนะครับ ให้สอดคล้องกับร้านต่างๆ ไม่ว่าจะร้านอาหารโรงแรมพูลวิลล่า ร้านเสริมสวย ร้านขายอุปกรณ์ต่างๆ ก็ setting ให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงได้มากที่สุดนะครับ นี่ก็คือแนวทางในการทำจุดเช็คอิน จากนั้นก็รออนุมัติสถิติ สองพัน เพจ หนึ่งปี สองปีที่แล้วก็เฉลี่ยประมาณเกือบ สิบ วันนะคุณผู้ชม จุดเช็คอินหายแล้วเข้ามาจ้างผมทำผมก็ผมก็อาจจะไปลบสิ่งที่ละเมิดมาตรฐานคือเลื่อนดูทุกโพสต์เลยนะครับ แล้วก็แล้วก็ต้องลบออกในบางโพสต์จะจะมีการเข้าไปขยับนิดหน่อยให้เหมือนกับเป็นการกระตุ้นนะครับ เชื่อมโยงบัญชีบัญชี Facebook ที่เป็น Facebook Editor ที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับ ระบบของเขาก็จะคิดว่า มีการมีการแก้ไขข้อผิดพลาดของจุดเช็คอินนะครับสำหรับบางคนที่จุดเช็คอินหายก็อาจจะปลดล็อกประมาณ สาม วัน ห้า วัน นี่คือเหตุผลว่าบางเพจทำไมอนุมัติไวจังนะครับ เข้ามาทักมาหาผม ทีนี้เพจตัวเองอนุมัติช้า สิบ กว่าวันก็อาจจะเกิดจากเขากำลังปรับปรุงระบบอยู่นะครับ หรือเป็นสถิติทั่วไปที่เขาอนุมัติประมาณเกือบๆสิบวันในการแก้ไขข้อมูลเหล่านี้และรออนุมัติ และปัจจัยสำคัญนั่นก็คือตัวบัญชี Facebook ซึ่งทีมงานของผมก็หลายคนนะครับ เคยช่วยเหลือเพจให้มีจุดเช็คอินมากกว่า หนึ่งพัน เพจ ก่อนจบคลิปนี้ผมขอตอบคำถามว่า แล้วบัญชี Facebook ของผมทำไมไม่มีการเคลื่อนไหวดูไม่น่าเชื่อถือเลย คือผมกลัวว่าจะมีคนมากลั่นแกล้งหรือสแปมหรือโพสต์ไปแล้วมันละเมิดทำให้เพจที่ผมดูแลอยู่เนี่ยนะครับ อาจจะได้รับผลกระทบ Facebook ของผมจึงไม่โพสต์ ไม่ค่อยโพสต์นานๆทีก็จะมีการทดสอบการเช็คอินให้กับลูกค้าเท่านั้นจะไม่มีการใส่รูปภาพโพสต์สักเท่าไหร่ เพราะผมกลัวบัญชีเฟซผมโดนปิดแต่อย่างไรก็ตามผมรักษาความปลอดภัย สอง ชั้น รวมไปถึงดูแลบัญชีที่ใช้แก้ไขจุดเช็คอินให้เพื่อนๆ หรือลูกค้าผมทะนุถนอมมากๆนะครับ ผมจึงไม่ค่อยโพสต์ไม่ค่อยเคลื่อนไหว ผมจึงไม่ค่อยเคลื่อนไหวนั่นเองครับ หลักร้อยหลักพันเพจ สลับหมุนเวียนกันเข้ามาเพจไหนที่ได้รับผลกระทบ เพจไหนที่ไปทำผิดกฎเขาก็โดนด้วยนะครับ ดังนั้นมันมีความเสี่ยงครับ จึงมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการต่างๆนะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ